ลมมาจะถึงได้หนิ โอ้ยาวเลยบอกเขาไปตัดเอาใช่ไหม
ไหน
คลิป
ผมไลฟ์สดได้น่ะ
ไลฟ์เหรอเอ้าคิดว่า
ผมยังบอกยังทำอยู่นี่
เหรอ ตั้งไว้นี่นะข้างหลังลุงนี่นะ
แม่น
นะ โอ้นี่ต้องเป็นร้อยนะนี่ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน
ฝากกดไลค์ก็พอแล้วครับผมไม่เอาเลย
ตามมาตามมา โอ้น้ำไม่น้ำไม่ก่อย นี่มาน้ำน้ำเลย อืม
คลิปเราไม่ได้ไลฟ์เหรอ อันไหนไลฟ์ ทำไม มันหมุนอ๋อ
เจ้าคือพวกก่อยเสร็จมาก
สวย
อืม
เดี๋ยวถัดไป
มันมันชอบอะไรด้วย เป็นอย่างอันนั้นแบบนี้
นี่ไงตะปูกีนี่นะ
อ๋อ
นี่น่ะเอากี่ก้อน
โอเค ไม่ไม่ได้ไม่ได้เลยหรอ
ขอไป
เดี๋ยวพ่อจะ ก่อน
เอาเอาเอาข้างบนมา
อืม มันมีใช่ เรื่องอะไรเขาก็เป็น แล้วเราบอกทุกบ้าน
ยังยัง
ตัด
ก่อยก่อน
ตาแข็ง ตัวกว้างก็ ไม่เรียกแล้วเป็นทำมาแบบนี้ คือเป็นทำยากแบบนี้เพราะว่าได้มากมันเขา ไม่ เขาชื่อนั่นมากแต่ซื้อบ่ได้เขาบ่เฮ็ดให้ แบบนี้ คือไปเฮ็ดบาป เอาฟัง ใส่